ສະບາຍດີ ອາຈານຈະມາສອນການຕັດຕໍ່ວີດີໂอຕໍ່ ໂດຍຕໍ່ຈາກຄລິບກ່ອນເນາະ ບັດນີ້ຈະມາອ່າຕັດຕໍ່ວີດີໂອ แยกเสียง แปลงเสียง แล้วก็ซ้อนวิดีโอ แล้วก็แนะนำในการบันทึกนะการปรับแต่งอ่าเสียงแล้วก็วิดีโอ โอเคเราไปเบิ่งนำกัน ก่อนอื่นให้เปิดวิดีโอมาเนาะการเปิดวิดีโอคืออาจารย์ได้แนะนำในคลิปก่อนแล้ว ก็คือคลิกขวา แล้วก็ insert video นะอ่าเลือก insert video คลิกขวาที่ไทม์ไลน์นี้เนาะอ่าบ่ได้ก็ได้ แล้วก็ insert video เมื่ออาจารย์จะเอาเพลงมาอ่าตัวอย่าง ถ้าแป๊บนึงนะ นี่บัดนี้ การแยกเสียงนะคือตอนนี้นี่มันเป็นเอิ้นว่าเป็นเพลง เอ็ม พี สี่ หรือว่าเพลงที่มีภาพประกอบนะอ่าตัวอย่างเอิ้นอ้ายใส่หม้อหนึ่งแบบนี้นะ ถ้าเราต้องการแยกเสียงออกจากวิดีโอหมายความว่าเราต้องการสร้างให้เป็นแบบ audio หรือว่า เอ็ม พี สาม อ่าเราก็แยกได้เนาะโดยการคลิกขวาใส่ไฟล์วิดีโอนั้น แล้วก็มาเลือกคำว่า Separate Audio ตัวนี้เนาะอ่าคำนี้ได้ แล้วก็คลิกเข้าไปเลย นี่สังเกตว่า เสียงจะแยกถึกแยกออกมาในด้านลุ่มนะคือตัวนี้จะเป็นไฟล์เสียงนะ แล้วตัวเทิงนี้จะเป็นไฟล์วิดีโอ ในนี้จะมีอ่าไอคอน หรือว่าเครื่องมือแสดงว่าตัวลำโพงนี่เนาะมันถูกปิดไปอ่าจะเป็นหัวลำโพงสีแดงๆหมายคูณแบบนี้แสดงว่าตอนเทิงนี้บ่มีบ่มีเสียงละอ่าตัวอย่างเราเราลองฟังเบิ่งอ่ามันจะบ่มีเสียงละ มันจะเป็นวิดีโอซื่อๆนะ เปิด นี่บ่มีหยังนะ เป็นภาพวิดีโอเปล่าๆ บัดนี้ถ้าต้องการเอาเฉพาะเสียงและเอาภาพวิดีโอนี้ออกก็คืออ่ากดเลือกใส่ไฟล์วิดีโอแล้วก็กด delete ที่แป้นพิมพ์ แล้ววิดีโอนั้นจะหายไป ตอนนี้มันจะเหลือแต่เสียงนะ ถ้าต้องการเอาภาพวิดีโออื่นมาประกอบก็เอามาได้ หรือจะเอารูปภาพภาพนิ่งมาประกอบใส่ก็ได้ จากนั้นเนาะการปรับเสียง ถ้าหากว่าเสียงนี้อ่าถ้าหากว่าเสียงนี้มันมันค่อย แล้วเราต้องการเพิ่มระดับให้มันดังแฮงกว่าเก่า ก็คือเราคลิกขวาใส่ไฟล์เสียงแล้วก็มาเลือก Audio Ducking อ่าบ่แม่นอ่า double click เนาะ double click ใส่ไฟล์เสียงนี้อ่าแล้วมาเบิ่งที่นี่ได้นี่มันจะมีตัวนี้หนึ่งร้อยนี้แสดงแสดงว่าเสียงที่มีมาก่อนหน้านี้แล้วเป็นหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าว่าเสียงนั้นยังบ่เป็นที่พึงพอใจ มันอาจจะยังคอยอยู่เราก็สามารถปรับด้วยด้วยการเพิ่มตัวเลขเข้าไป ก็คือตัวอย่างว่าเราพิมพ์ใส่หนึ่งร้อยห้าสิบอ่าแบบนี้แล้วก็ enter ตอนนี้ครับมาเปิดเบิ่งอ่าเสียงจะดังแฮงกว่าเก่านะแบบนี้ ต่อมาถ้าว่าต้องการตัดส่วนใดส่วนหนึ่งออกไปนะการตัดเสียงกับตัดวิดีโอนั้นเป็นเครื่องมือตัวเดียวกัน ตัวอย่างว่าเราต้องการให้เสียงจากนี้นะเริ่มจากนี้ไปแล้วก่อนหน้านี้นี่เราจะตัดทิมก็คือคลิกใส่ไฟล์เสียงแล้วมาติ๊กเอาเครื่องมือตัดหรือว่าตัวมีดตัดตัวนี้นะมาคลิกใส่ตัวนี้นี่แล้วมันจะเป็นสองส่วนนะถ้าต้องการลึบส่วนใดหนึ่งทิ่มไปเอากับคลิกใส่ส่วนนั้นแล้วก็กด delete ที่แป้นพิมพ์เห็นปะอ่ามันจะถึกลึบทิ่มไปหายไปวันนี้ถ้าต้องการปรับแต่งเสียงเราจะลองเบิ่งอ่านะหรือว่าประมาณนี้ อ่า ถ้าว่าอยากให้เสียงนะเริ่มจากค่อยๆไปหาสูงนะ ขั้นตอนในการปรับก็คือคลิกขวาที่ไฟล์เสียงนั้น แล้วก็เลือกที่ Audio Ducking นี่นะคลิกขวาใส่ไฟล์เสียงนั้น แล้วก็มาเลือกคำว่า Audio Ducking ตัวนี้อาจจะจะเป็นการปรับเสียงจากค่อยไปหาสูงนะเดแล้วก็โอเคไปนะแล้วมันจะมีไฟล์เสียงออกมาเป็นแบบนี้แบบนี้นะนี่จะเป็นไฟล์เสียงของเฮานะบัดนี้ถ้าเราต้องการนี่จะสังเกตเห็นว่าบอนดำๆอยู่กล้องนี่นะนี่นะจะเป็นเสียงที่สม่ำเสมอแต่ต้นจนฮอดปลาย ถ้าต้องการให้เสียงนั้นเริ่มจากค่อยๆมาหาสูงก็คือเขาเอาเมาส์มาจี้ใส่จุดหนึ่งนะนี่บนเส้นนี้นะเส้นนี้จะเป็นเส้นเสียงนะอ่าเอาเมาส์มาจี้ใส่จุดใดหนึ่งงั้นอ่าคลิกใส่บนใดบนหนึ่งอ่าแล้วก็มาจับจุดเริ่มต้นนี้อ่าเอาเมาส์คลิกใส่แล้วก็ปรับลงนี่มันจะมีเส้นเหลืองๆเป็นเส้นแสดงว่าเสียงนี้จะเริ่มจากค่อยๆไปหาสูงแบบนี้ได้อ่าเวลาที่เขาเปิดปั๊บเนี่ยมันจะดังค่อยๆแล้วก็สูงขึ้นสูงขึ้นมาจนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าตอนนี้นะเส้นเหลืองๆนี่วันนี้เราลองฟังเบิ่งนะนี่อ่ามันจะค่อยขึ้นค่อยขึ้นแล้วก็แห้งๆแล้วก็เต็มร้อยแล้วก็เสมอไปนะบัดนี้อันนี้มันจุดเริ่มต้นของเสียงวันนี้เรามาเบิ่งตอนท้ายนะเราต้องเล่นเลื่อนเมาส์ไปหาตอนท้ายนี่เห็นบ่สังเกตบ่บอนที่เป็นเส้นดำๆนี่นะอ่ามันจะน้อยลงน้อยลงแล้วก็สิ้นสุดไปนะอันนี้แม่นตอนเสียงหรือว่าเพลงนั้นสิ้นสุดนะอันนี้มันเขาสร้างมาแล้วมันเป็นแบบนี้แต่ถ้าหากว่าเราต้องการตัดต่อเสียงอ่าตัวอย่างว่าเราเอาเพียงครึ่งหนึ่งแบบนี้ แล้วเราต้องการปรับแต่งไปตามความต้องการนะแบบนี้อ่าก็คือกับเมื่อกี้นี่เนาะเรากลับมากำหนดคือกันมาคลิกใส่แบบนี้ให้มันมีจุดนี่นะเป็นจุดกำหนดสีเหลืองๆน้อยๆนี่นะนี่นะอ่าคลิกบันนึงแล้วก็มาจับส่วนปลายนี้เนาะเอาเมาส์จี้ใส่แล้วก็ดึงลงมานี่แบบนี้ ເວລາທີ່ສຽງມາຮອດລະດັບນີ້ ມັນຈະຄ່ອຍລົງ ຄ່ອຍລົງ ຄ່ອຍລົງ ຄ່ອຍໆລົງໄປ ແລ້ວກໍສິ້ນສຸດໄປ ຕົວຢ່າງເຮົາເປີດເບິ່ງ ເປີດຟັງເບິ່ງ ເຫັນບໍ່ ນີ້ມັນຈະຄ່ອຍລົງ ຄ່ອຍລົງ ຄ່ອຍລົງ ຄ່ອຍລົງໄປ ແລ້ວກໍສິ້ນສຸດໄປ ອ່າ ອັນນີ້เป็นการປັບແຕ່ງສຽງ ອ່າ ໃຫ້ຄ່ອຍຫາສູງ ແລ້ວກໍສູງຫາຕ່ຳ ອ່າ ແລ້ວກໍການປັບເລເວລ ຫຼືວ່າລະດັບສຽງນັ້ນ ອ່າ ຈາກມັນເປັນສຽງຄ່ອນຂ້າງຄ່ອຍ ໃຫ້ມັນດັງແຮງໆ ໄດ້ຕາມຕ້ອງການນະ ຈາກນັ້ນການບັນທຶກຫຼັງຈາກທີ່เราตัดແລ້ວກໍປັບແຕ່ງໄດ້ຕາມຕ້ອງການແລ້ວ ຕ້ອງການເຊບຫຼືວ່າ export ວິດີໂອນີ້ອອກໄປກໍຄືມາຫາແຊຕົວນີ້ນະ ອ່າ ແລ້ວກໍມາເລືອກນາມສະກຸນຂອງສຽງເພງນັ້ນໆເນາະ ຕົວຢ່າງເລືອກເປັນ เอ วี ไอ บ่ ดับเบิลยู เอ็ม วี บ่ หรือว่า Audio บ่นะ เลือกได้ตามต้องการนะ อันนี้มันเก็บใส่คอมพิวเตอร์นะ ส่วนจะใส่ device อุปกรณ์คือโทรศัพท์แล้วก็กล้องถ่ายวิดีโอ อ่า ตัวที่เป็นหน่วยโลกนี่ก็คืออัปโหลดลงทาง YouTube Facebook Flickr แล้วก็ Vimeo นะ ส่วนตัวนี้ก็คือเราต้องบันทึกใส่แผ่น ซี ดี อ่า มันจะมี ดี วี ดี เอส ดี card พวกนี้นะ ตอนนี้เราบันทึกก็คือเลือกนามสกุลตามต้องการแล้วเราก็เขียนชื่อนะ อ่า ชื่อของเสียงหรือว่าของเพลงนั่นนั่นแหละนะ file name นี้เขียนแล้วก็มา start อยู่เบื้องลุ่มนี้ อ่า เป็นการ export เสียงนี้ออกไปนะ ตัวอย่าง start ว่ามันจะเป็นการบันทึก เราถ้าจนกว่าจะสำเร็จนะ นี่มันจะเล่นมาไว้เดี๋ยวมันก็สิ้นสุดไป อ่า ตอนนี้มันสำเร็จละ อ่า บัดนี้เรากลับมาสู่หน้า edit หรือว่าแก้ไขนะ อ่า บัดนี้อาจารย์จะตัวอย่าง อ่า ต่อไป บัดนี้นะ บัดนี้เราแยกเสียงออกแล้วเนาะ เราอยากฮ้อง อ่า เป็นเสียงเพลงเข้าไป หรือเราต้องการบรรยายอันใดหนึ่งนะ ก็สามารถเฮ็ดได้ด้วยการอัดเสียงที่นี่เลยนะ ตัวอย่างได้ นี่ อ่า ตอนนี้มันจะบ่มีเสียงแล้วนะ เพราะว่าเราได้แยกออกไปแล้ว ถ้าว่าเราต้องการอัดเสียงหรือว่าบันทึกเสียงที่นี้ก็ให้เลือกตัวนี้เนาะ ตัวอย่างว่าเขาเขาเป็นคนบรรยายวิดีโอนี้นะ อ่า แล้วอัดเสียงที่นี่เลยก็คือเครื่องมือตัวนี้นี่ได้ตัวนี้ อ่า เวลาเมาส์จี้ใส่มันจะบอกว่า record หรือว่า capture option นะ คลิกใส่ คลิกใส่แล้วมาเลือกเอาตัว voice ตัวนี้ อ่า มาเลือกตัวนี้ เลือกใส่ นี่เห็นป่ะ เวลาจารย์เว้าเนี่ยมันจะมี <coughs> อ่า การเต้นจังหวะของเสียงแบบนี้ แต่ก่อนที่เราจะอัดเสียงได้นั้น คือเราต้องมีตัวไมโครโฟนนะ ต้องซุบใส่ หลังจากนั้นเราก็มากด start ตัวนี้ อ่า start แล้วมันจะเป็นอาการบันทึกเสียง เราก็เว้าหรือว่าบรรยายไปตัวอย่าง เริ่มต้นเนาะ start ปึ๊บ อ่า ตอนนี้มันจะเริ่มเคลื่อนที่ แล้วก็ภาพวิดีโอนี้ก็เคลื่อนที่ไปนำนะ แล้วสຽงที่เราจะฮ้องเพลงเข้าไปหรือว่าเราจะอ่าบรรยายเข้าไป มันจะบันทึกไปนำตัวอย่างเราหยุดปึ๊บ เห็นป่ะ อ่า ส่วนที่เป็นเสียงเนี่ยมันจะออกมาในด้านลุ่มนี้ แบบนี้ อ่า นี่เป็นเสียงที่เราอัดด้วยเสียงของเราเองนะ นี่ ถ้าบ่ต้องการก็ลบทิ้งไปนะ วันนี้จะเป็นมาสู่ขั้นตอนในการตัดต่อวิดีโอ ตัวอย่างว่าเราอยากให้ อันนี้มันคลิปที่เขาเจ้าตัดต่อมาแล้วนะ แต่ถ้าหาถ้าว่าเราถ่ายคลิปมาใหม่ๆแล้วเราต้องการตัด แล้วก็ใส่ลูกเล่นหรือว่าใส่ transition ให้มันเราก็เฮ็ดได้เช่นกัน ตัวอย่างครับเราต้องการตัดในจุดนี้เนาะแยกเป็นสองส่วนเขาก็คลิกใส่จุดที่เราต้องการแล้วก็มาคลิกใส่มีดตัดนี้แบบนี้ อ่า นี่จุดต่อไปก็คือกัน ก็คลิกตัดปั๊บใส่ จากนั้นเราก็มาใส่ลูกเล่นหรือว่าเอิ้นว่า transition นะก็คือตัว เอ บี นี้เวลาเมาส์จี้ใส่มันจะบอกว่า transition อ่าอันนี้ได้ ອ່າ อันนี้นะ transition ซึ่งบ่ฮู้ว่าภาษาลาวจะว่าแนวใดเพื่อให้เข้าใจนะ จะเป็นเอิ้นว่าเป็นเอฟเฟกต์เป็นภาพเคลื่อนไหว อ่า เวลาเราคลิกใส่แล้ว จุดต่อวิดีโอนี้มันจะมีเอฟเฟกต์พวกนี้ออกมา ตัวตัวอย่างเฮามักตัวใดเฮาก็จับแล้วก็มาวางใส่จุดจุดต่อเนาะจุดต่อระหว่างคลิปแต่ละตอนนั้นนั้นนี่อ่าตอนต่อมา ตัวอย่างอ่าแบบนี้บัดนี้เรามาลองเปิดเบิ่งว่าจุดต่อนั้นมันมีการเคลื่อนที่ หรือว่ามี transition ออกมาเป็นแบบใดปึ๊ดสังเกตเบิ่งจุดต่อนี้หอยต่อนี้ เห็นป่ะนี่อ่าสวยงามเลยเนาะแน่อ่านี่แม่นการตัดต่อใส่ลูกเล่นหรือว่าใส่ transition เข้าไป นอกจากนี้ถ้าหากว่าต้องการซ้อนภาพ หรือว่าซ้อนวิดีโอ หมายความว่าเขามีคลิปที่หนึ่งแล้วนะแต่ว่าเขาอยากได้อีกคลิปหนึ่งมาวางใส่ในด้านตัวที่สองนี้ก็ให้ได้โดยการ insert หรือว่าเปิดคลิปใหม่เข้ามาอ่าอ่าตัวอย่างเอาตัวไหนนะอ่ะสาวลองแจ้งตัวอย่างมันจะอึดหน่อยนึงเนาะถ้าว่าเอามาซ้อนหลายๆตัวเนี่ยคอมจะเฮ็ดเวียกช้าลงนะ ดังนั้นการตัดต่อวิดีโอก็คือสเปคคอมพิวเตอร์ก็ต้องได้สูงแด่นะอ่ะตัวอย่างเราตัดเอาส่วนนี้ทิ่มไปปึ๊บเราก็ยับเข้ามาเนาะยับมาใส่ทางหน้าสุดเลย แบบนี้ เห็นปะเราจะเห็นว่าเบื้องหลังก็เป็นวิดีโอ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นวิดีโออ่าเป็นวิดีโอซ้อนกันนะเราอยากยับไปทางไหนก็ได้นะอ่าอยากปรับให้มันใหญ่มันน้อยก็ได้ตามต้องการแบบนี้นะตอนนี้เราลองเปิดเบิ่งมันจะมีวิดีโอสองตัวแล่น ไปตาม เห็นป่ะนี่ อ่ามันจะมีวิดีโอสองตัวเล่นของไผของเรา อยู่ในหน้าจอเดียวกันนะแบบนี้ เอิ้นว่าการซ้อนวิดีโอหรือว่าซ้อนภาพ นะ โอเค นี้ สิ้นสุดขั้นตอนในการซ้อนวิดีโอหรือว่าซ้อนภาพ แล้วถ้าหากว่าอันนี้มันเรามีเพียงสองไทม์ไลน์นะของวิดีโอ คือตัวที่หนึ่งแล้วก็ตัวที่สอง ถ้าว่าต้องการให้มันหลายกว่านี้คือมีตัวที่สามที่สี่ นะ หมายความว่ามีต้องการที่บางจุดหรือว่าบางคลิปเนี่ยเราก็ต้องการให้มี วิดีโอที่ซ้อนกัน ซ้อนกันหลายๆ เขาต้องได้เพิ่มไทม์ไลน์นี้ออกมาโดยการเอาเมาส์จี้ใส่นี้นะใส่เจเจนี่นะ add track making ตัวนี้นะ นี่นะ มันจะมีหมายบวกแล้วก็หมายลบตัวนี้อยู่ในเจเจนี่นะ คลิกปั๊บใส่เนี่ยป่ะ มันจะเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งแสดงว่ามันจะมีอย่างละอัน คือ video track นี่ก็คือ track ของวิดีโอมันจะมีอันเดียวนะ แล้วก็ overlay track นี่มีอันเดียวนะ title นี่ก็ ข้อความนี่ก็มีอันเดียวแล้วก็เสียงอันเดียว music ตัวนี้จะเป็นเสียงเว้าหรือว่าเสียงเขาบันทึกนะตัวนี้จะเป็นเสียงเพลงเสียงดนตรีนะ เขาก็เลือกตัวนี้นะ นี่เขาอยากได้สามสี่ห้าโอ้เป็นเศร้าก็ได้นะ อ่าตัวอย่างเขาเลือกเป็นสอง อ่า title นี่เขาก็เลือกเป็นสอง อ่าแล้วก็ music นี่เขาก็เลือกเป็นสอง อ่า เขาก็โอเคไป ตอนนี้เขาจะได้เพิ่มพวกไทม์ไลน์นี้ออกมาละลายแบบนี้ นี่มันจะมีหลายอันเลย อ่าจะมาซ้อนๆกันลงมาก็ได้ นะ โอเคบัดนี้อาจารย์จะไปเว้าถึงการสร้างหัวข้อวิดีโอหรือเอื้นว่า เขาเอื้นว่า intro video หรือว่า video intro นะ คือโปรแกรมนี้มันจะแถมพวกนี้มา ให้เราสามารถ เลือกได้เลยตัวอย่างเราต้องการตอนนี้ นะ แล้วเราก็ลองเปิดเบิ่งว่ามันมีการ เคลื่อนที่แบบไหน นี่ มันจะมี อ่าเอฟเฟกต์ไปไหม แล้วถ้าหากว่าต้องการส่วนนี้ให้เป็น background นะเขาก็เขียนข้อความเข้าไปหรือว่าเอาโลโก้มาใส่ อ่าให้เป็น ปก คลิปหรือเรียกว่า intro นะเป็นวิดีโอแนะนำนะ เขาก็เขียนเข้าไปเลยโดยการกดตัวที่นี่นะเป็นการ title เป็นการเขียนข้อความหรือว่าตัวหนังสือเข้าไป กดปั๊บใส่แล้วเขาก็เลือกได้นะมันจะมี ข้อความอยู่หลายแบบเลย นะ ตัวอย่างอาจารย์ติ๊กเอาตัวนี้ แล้วก็เลือกมาวางไว้ด้านลุ่มนี้ ແລ້ວກໍໄປແປງຂໍ້ຄວາມນີ້ນະ ໄປຂຽນໃໝ່ ໃສ່ຊື່ຕາມຕ້ອງການ ແບບນີ້ນະ ຕົວຢ່າງ ອ່າ Modern Music ແບບນີ້ ຢາກປ່ຽນສີ ຊຶ່ງພວກນີ້ນະ ນີ້ພາກສ່ວນໃນການແກ້ໄຂຂໍ້ຄວາມມັນກໍຄ້າຍຄືກັບຢູ່ໃນ Word Excel ນະ ປ່ຽນສີຕາມຕ້ອງການໄດ້ແບບນີ້ນະ ນີ້ຖ້າຕົວໃດບໍ່ຕ້ອງການเราก็ລຶບทิ้งไปเลย นี่เอาตัวเดียวก็ได้ ปรับฟอนต์ขนาดของฟอนต์ก็เลือกได้นะ นี่เลือกได้ตามต้องการ อ่า ตัวใหญ่ตัวน้อย ตัวหนาตัวเข้มก็เลือกได้นะ นี่ตัวอย่าง อ่าจืด อ่า แบบนี้ถ้าต้องการปรับให้ข้อความนี้มันยาวๆออกไปนะ ก็เอาเมาส์จี้ใส่แจแล้วก็ยืดไปได้ตามต้องการนะ การปรับข้อความนั้นอยากให้มันออกมาซ่าๆก็ได้นะ แบบนี้ วันนี้เราลองเปิดเบิ่งว่ามันมีการเคลื่อนที่แบบใด เปิดได้มันจะเป็นข้อความแล่นมาแบบนี้ อ่า ถ้าว่ามันปรับใส่จุดที่เราที่เราต้องการก็ได้นะเปิดใหม่เบิ่งเด้มันจะได้ไอคอนหรือว่าได้ intro video งามๆแล้วนะ อ่า หลังจากที่กำหนดได้แล้วเราก็ทำการบันทึกวันนี้เรามาเบิ่งตัวต่อมานะ คือพวกนี้จะเป็นเอฟเฟกต์นะ อ่า ตัวอย่างว่า เอาวิดีโอมาก่อนเอาคลิปตอนเก่าแล้วเนาะ เสียงเพลง ຕົວຢ່າງຖ້າວ່າເຮົາຕ້ອງການໃສ່ເອຟເຟັກໃສ່ໃນສ່ວນໜຶ່ງ ສ່ວນໃດສ່ວນໜຶ່ງ ເຮົາຕ້ອງແຍກກ່ອນໂດຍການຕັດຈຸດທີ່ເຮົາຕ້ອງການໃສ່ເອຟເຟັກເຂົ້າໄປນະ ຕົວຢ່າງເຮົາເອົາຕົວນີ້ ນີ້ເຮົາກໍດຶງມາມາທັບ ມາວາງໃສ່ວິດີໂອຕອນນັ້ນເລີຍ ອ່າ ບັດນີ້ເຮົາຈະລອງເປີດເບິ່ງດູ ວ່າມັນມີເອຟເຟັກອອກມາແບບໃດ ແນ່ວ່າແນ່ ແບບນີ້ ມັນຈະເປັນເງົານະເນາະ ຖ້າວ່າຕ້ອງການໃຫ້ເອຟເຟັກນັ້ນນັ້ນ ອ່າ ປ່ຽນໄປຕາມຈຸດທີ່ເຮົາຕ້ອງການ ກໍຄືເຮົາຕ້ອງໄດ້ມານີ້ເນາະ ດັບເບິນຄລິກໃສ່ວິດີໂອນັ້ນ ແລ້ວກໍມາເລືອກ ອ່າ ຢາກໃຫ້ມັນ ອ່າ ເປັນແບບໃດເຮົາກໍກຳນົດໄດ້ເນາະ ນີ້ ແລ້ວກໍ custom ເລືອກເອງ ນີ້ ຢາກໃຫ້ພວກເອຟເຟັກນີ້ນະ ມັນເປັນເມັດນ້ອຍໆ ຫຼືວ່າໃຫຍ່ໆ ເຮົາກໍປັບຢູ່ໃນຮູບນີ້ແຫຼະເນາະ ບ່ອນປັບ ອ່າ ຢາກໃຫ້ສີສັນເປັນແບບໃດ ຢາກໃຫ້ເມັດມັນໃຫຍ່ມັນນ້ອຍສ່ຳໃດ ອ່າ ປັບໄດ້ຕາມຕ້ອງການນະ ນີ້ ອັນນີ້ຈະເປັນຕົວໃຫຍ່ໆນະ ไซส์ นี่ พิมพ์ตัวเลขใส่ก็ได้นะ นี่ เด้วันนี้เราจะเห็นว่ามันจะเป็นเม็ดน้อยๆแล้ว ตัวเอฟเฟกต์นั้นๆนะ เปิดเบิ้ง แน่ อันนี้เอื้อนว่าการใส่เอฟเฟกต์นะ ง่ายๆนะ จับวางจับวางแล้วก็แล้วนะ เนี่ยยังมีหลายตัวนะ แล้วแต่กรณีที่เราต้องการใช้ตัวอย่างตัวนี้คือ Y นี่ก็คือ อ่า เป็นแบบสายลมนะ จับมาวางใส่แล้ววิดีโอนี้มันจะมีแบบถึกลมพัดหรือว่าลมตีมานะ อ่า นี่เป็นการตัดต่อวิดีโอนะ ในเบื้องต้นนะ ยังมีขั้นตอนอื่นๆ แล้วก็เครื่องมือตัวอื่นๆ ที่เอื้นว่าเป็นการตัดต่อวิดีโอในระดับสูงนะ แล้วแต่เราจะประยุกต์ใช้แบบใด ตัวโปรแกรมเนี่ยมันจะมีความสามารถที่เฮ็ดได้อยู่แล้วนะ ตัวอย่างว่าเราต้องการแยก แยกคนนี้ออกเป็นสองคน อ่า ยืนซึ่งหน้ากันก็ได้นะ อ่า แล้วแต่จุดประสงค์ที่เราต้องการ วันนี้เราจะมาเบิ่งตัว Capture นี้นะ เมนู Edit แล้วก็ Share นี่ก็ได้บอกไปละ Capture นี่ก็คือนี่ อ่า ที่สำคัญตัวนี้เนาะ Screen Capture นี่ คือผู้ใดต้องการอัดหน้าจอ ຄືກັບວິດີໂອທີ່ອາຈານກຳລັງອ່າຖ່າຍນີ້ແຫຼະເນາະ ເປັນເອີ້ນວ່າເປັນການຖ່າຍນະຖ່າຍໜ້າຈໍ ບັນທຶກໜ້າຈໍຄອມພິວເຕີອ່າໃຫ້ເປັນວິດີໂອນະ ເພື່ອຕ້ອງການໃຫ້ບັນທຶກໄດ້ກໍຄືຕ້ອງໄດ້ຊອກຫາ ຫຼືວ່າຕ້ອງມີຕົວ Screen Capture ตัวนี้นะອ່າຕ້ອງໄດ້ມີຕົວນີ້ຈຶ່ງຈະບັນທຶກໜ້າຈໍໄດ້ ການ Capture นี้ນີ້ Capture ก็คือ Capture วิดีโอจากกล้องมานะสแกนนะ Import ก็คือการนำเอาอ่าวิดีโอหรือเสียงจากอุปกรณ์ดิจิตอลตัวอย่างมันจะเป็นแผ่นซีดีแบบนี้เนาะอ่าก็ง่ายๆนะ โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่ใช้งานง่ายๆไม่ได้ซับซ้อนอ่าพอจะเปิดมาแล้วก็คลิกๆใส่ก็สามารถเห็นได้ละนะแค่นี้เป็นการแนะนำหรือว่าการสอนตัดต่อวิดีโอในเบื้องต้นนะอ่าช่วยกดไลค์แล้วก็กดติดตาม อาจารย์ยังจะมีคลิปการตัดต่อวิดีโอในตอนต่อไป ขอขอบใจ